อ๋อ you want this?
อ่ะดิ อ่า
Okay, just moment. This one นะเออ you กับ you
อยู่กับยู
ปุ้ง <laughs> แล้วก็
อยู่กับยู
เออ you กับ you ปุ้ง
อะไรปุ้ง What is ปุ้ง
ปุ้งกับปุ้ง
อะไรอะภาษาอังกฤษ
แล้วก็ของ you I
ประเทศไหน
ดูแล
ไอดูแล
I take care this your car เอ
I take care you this
อ
เออ เออ
You this
and take care this.
เออดีเออดี
Okay, you know you wantวันนี้อ่า you เอานี้อ่ะ500
วันนี้
5,007 บาท You okay? Okay, this 5 more 5 minutes I give you this one.
อะไรคือ 5,007 บาท
อ่ะ
5,000 กับ 7 บาทไม่มีนะ
how 700
เซเว่นอีเลเว่น
ได้ถุงร้อนเร็วเดี๋ยวถุงรั่ว
เซเว่น
เซเว่นอีเลเว่น
7 บาท
โอเค bye.
เอาเริ่มวันไหน ของเก่ามีไหม
You want day how
How
ฮงฮง
one this today six. You want
วันนี้วันที่ 9
today? เอาเป็นว่าฉันขายได้แล้วกัน You want today 6 October. โอเค
เอ้ ย October
เออ
ตัวเอง
วันที่6ตุลา
เนี่ยแกงนะเขานะ